กะเดินทางมาฮอดคันที่ 2 แล้วนะครับผม สำหรับมื้อนี้นะครับผม เป็น L4708 ทั้ง 3 คันเลยวันนี้นะครับผม ตัวนี้สิเป็นแยกระบบ แล้วก็อยู่บ้านโคกพยุงนะครับเด้อ นี่ตำบลแนงมุด หมู่บ้านโคกพยุงนะครับ เข้ามาจากตำบลแนงมุด 5 โลนะครับ ตัวนี้อำเภอ กาบเชิงนะครับผม ถอยมา มื้อนี้ 47 คันทั้งสามเลยมื้อนี้ <laughs> ล้วนๆ เลย 47 แรง มันก็เสร็จอยู่บ้านด่าน รู้จักบ้านด่านอยู่หรอวะ
ครับ
นั่นแหละ
สวัสดีครับ
เลาะๆ ช่องจอมหมดละบ้านด่าน อีกน้อยเดียวก็ฮอดแล้ว อันนี้บ้านโคกพยุงนะครับเด้อนี่ โคกอีหลีครับ เข้ามามีแต่ต้นไม้เต็มเลยนะครับ
แต่พยุงหมดไปแล้ว
พยุงเปิดไป อันนั้นนั่น รถแก่เฮาตินั่น
ครับ
โอ้ คือตาฮักแท้ รถแก่มันแม่นบ่
ครับ
ลานมันอยู่ไสบัดทีนี้
ลานมันอยู่ก่อนถึงบ้านเอง
ครับ
แต่มันมีฝั่ง
ผมเห็นอยู่ว่าหั่นนี่
ครับ
ก่อนเข้าบ้านแนงมุดนั่น เขาเจ้ากำลังขึ้นมันรถใส่รถ 10 ล้อลาน
ลานเยอะอยู่แถวนี้
เท่าไหร่ ราคาเท่าไหร่เดี๋ยวนี้
2 บาท 70
2 บาท 70 ปื๊ด
มันนานะ ไอ้หัวเท่านี้ก็ 2 บาท 70 นะ
หัวส่ำนิ้วโป้เฮาเนี่ย 2 บาท 70 คือเก่า
ครับ เพราะว่าเขากลัวน้ำมัน
จะท่วม โอ้ เขาต้องเอาออกก่อนเนาะ
ครับ
แล้วอันปีหนึ่งเฮ็ดได้จักรอบ อยู่นี่
ไม่ ตอนนี้ก็ส่วนมากก็ทำมันนานะ
ทำมันนา
คือเกี่ยวข้าวเสร็จ
เฮ็ดเลย
ปลูก
ครับ
ปลูกมัน
ครับ
ถอนมัน หว่านข้าว
ครับ ทำนี่อะติ ครับ อ๋อ แต่ว่าขี่มานำทางมันนาหลายหลาย
ครับ
ครับ
ก็มันสวนก็มีแต่ฝั่งเขาแหละ
ครับ มันสวนกับเดือนใดมันสวน
มันสวนเขาจะ
เดือนรอบๆ ปีใหม่ดิ เดือนตุลาแม่นบ่
แถวนี้ครับ มันสวนเขาเกือบตลอดแหละ
สวนตลอดเลยเนาะ ครับ อันนี้เฮาเอามาเฮ็ดเป็นมันนาไฮ่นา
ครับ
ครับ ปุ่น เอามาอีกแล้วครับ คันที่สอง เต็มหมอกกอกทุกรอบครับ เบิ่งล่าสุดกะมาสุรินทร์ รอบเบิ่งหันสุรินทร์จะคันเนาะ สอง เออ สามแล้ววะ สามคัน
แกยังนี่
บ่ทันได้หยังเกาะ
กินข้าวแล้วบ่นี่
กินบางหันอยู่นั่นล่ะ อยู่บ้าน อิหยังเกาะที่ว่าอยู่ตาใหญ่นะ ครับ ผมจอดรถอยู่หั่นแหละ พากันซื้อข้าวมานั่งกิน แล้วก็มาต่อ ก็เลยสาข้าวหนึ่ง โอเค พี่น้อง เดี๋ยวค่อยตะเบิ่งนะครับเด้อนี่ นี่แหละ ที่ 708 อยู่บ้าน
แกยังบ่นี่ แก โคก เราแกเบี้ย
ซุมนี่เพิ่นมักขี่ช้างด้วย ซุมนี่ <laughs> แก้ช้างมาซั่นว่า
มากินช้าง ครับ มาสุรินทร์ก็กินช้างเลยเนาะ
แม่น มาสุรินทร์เฮาต้องกินช้างเด้ รวงข้าวเพิ่นทันเฮ็ดนา บ่มีดอกรวงข้าวนะ <laughs> มันต้องมาเมืองสุรินทร์ต้องกินช้างตัว ขึ้นช้าง ขึ้นเสือก็ฮ้ายโพด ต้องขึ้นช้างนั่นแหละ ค่อยบ่ฮ้าย โอเคพี่น้อง ค่อยมาติดตามเบิ่งนะครับเด้อ ประมาณชั่วโมงน้อยๆ ก็เรียบร้อยนะครับเด้อ ตัวนี้นะครับ แยกระบบคันที่ 2 นะครับผม อยู่บ้านโคกพยุงนะครับผม ตำบลแนงมุดนะครับผม อำเภอ กาบเชิงติ แม่นบ่ นี่ครับ บ้านโคกพยุง ผู้ใดอยากเบิ่งตัวอย่างก็มาได้ครับ ตัวนี้ 4708 เชิญมายกให้เพิ่นเบิ่งหน่อยสุเจิน <laughs> ยกให้เอฟซีเบิ่ง ยกให้เอฟซีเบิ่ง <laughs> นี่ครับ พู้นน่ะ เลยฮอดสายไฟ <laughs> เอ้ย 10 ล้อบ่ถึงสายไฟเด้อ 10 ล้อน่ะ รถ 10 ล้อบ่ถึงสายไฟเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> อันนี้เลยสายไฟนะครับ นะครับ สวยๆ นะครับผม นะครับ คอกับพอดีนะครับผม คอสามารถยืดออกมาได้เลยครับ แต่ว่าเฮาเสียบเข้าไปละดีที่สุดแล้ว ให้มันแข็งๆ นะครับ มันจะได้แข็งแรง รถเฮาก็สิบ่ได้โยกนะครับ แฮ่งใกล้รถเท่าใดแฮ่งดีเด้อครับเด้อ นี่ ใบดันกับปกตินะครับ เชิญ เอาใบดันให้พี่น้องเขาเบิ่งดูนะครับ ใบดันเฮาก็ยังใช้ได้คือเก่านะครับเด้อ ตัวนี้ นี่โชว์ ป๊าด สูงคือแข็งแต่ว่า เอายกล้อ ยกล้อ ยกล้ออีกดู นั่น ยกล้อนะครับ เนี่ย โชว์พลังมาเลยนะครับ แล้วก็สิไปเขมราฐกันต่อนะครับ จักสิฮอดยามใดบุเขมราฐก็ได้ ไกลคัก นี่ครับ เป็นรุ่นหกหูนะครับเด้อ หกหูเฮา เอาส่ำนี้แหละครับ กอใกล้ๆ รถแฮ่งดีนะครับเด้อ การกอใกล้ๆ รถ รถเฮาสิบ่ได้โยกนะครับ แล้วก็ยกได้หลายนะครับเด้อ แล้วก็คล่องตัวพร้อมนะครับ คือถ้าเฮาอยู่ไกลรถ รถมันสิบ่ค่อยคล่องตัวปานใดนะครับ การยกมันก็สิเบิด มันก็สิได้ช้านะครับ นี่ครับ 4708 มื้อนี้สามคันรวดนะครับ โอเคเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไปพ้อกันอยู่พุ้นละ อยู่เขมราฐกันต่อเลยนะครับผม นี่ คือเก่าเลยพี่น้องเด้อ เฮ็ดให้อย่างดีนะครับ ตัวนี้ คนถอกคอนโทรล นี่ครับ นั่นแหละพี่น้อง เดี๋ยวค่อยไปพ้อกันนะครับ อีกคันหนึ่ง คันที่ 3 นะครับเด้อ ของมื้อนี้ละ